นี่ปั๊บ นี่ตัวนึง ปั๊บ โอ้ยนะ นี่นะครับ ก็คืออึ่งปากขวดนะครับ นี่ตัวหนึ่งเจมส์เนี่ย นี่ <laughs> เพียบเลยครับเพื่อนๆ เนี่ยดูนี่นะนี่ตัวนึง
ต้องตัว
นี่เจอนี่ตัวแล้วครับ นี่ แอบอยู่นะ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันดีนะครับ ฝนตกหนักกลางคืนเลยนะดูแมงเม่าดิครับ ตกตั้งแต่ตอนเย็นแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปจับอึ่ง ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่าผมก็ไม่เคยจับนะครับแต่ก็พอจะมีความรู้อยู่บ้าง เพราะว่าเราเป็นเด็กบ้านนอกนะครับ ฝนยังตกพรำๆอยู่เลยนะ คือถ้าฝนมันตกหนักเนี่ยน่าจะออกนะครับ แต่ตอนนี้ก็เพิ่งหัวค่ำอยู่เลยเดี๋ยวรอน้องอีกคนหนึ่งก่อนนะครับ เฮ้ยพร้อมแล้ว มือ เฮ้ยนี่เฮ้ยไอเจมอึ้งอะไรวะเนี่ย ไอเหี้ยไม่ใช่ว่ะไอเจม ไม่ใช่อึ้งลายไอเหี้ย ไหนๆเขาดูหน่อยโห นี่จับได้ที่ไหนที่นี่ป่ะ
นี่อะตรงนี้แหละ
เหรอ
ก็เจอ
แล้วไม่ให้มันร้องบ้างเลยแถวเนี้ย
ก็โดนจับไปเลย
หมดตัวแล้วเหรอ
ยังอยู่ข้างในเลยข้ามไปข้างในนะ
ไม่คิดด้วยหรอ
เนี่ยข้างในนี้ของเล่นอะ
นะส่งห้องเลยนะข้างในคิดด้วยแหละ
เหรอ ไปเราลองไปดูบ้าง ดูท่านผู้ชม <laughs> เพื่อท่านผู้ชมนะครับ เฮ้ยเพื่อนๆ เราต้องได้สักตัวละมั้งเจมส์ เฮ้ยไม่ได้เสียชื่อตายเลยนะ แต่เมื่อกี้มันร้องในนี้แหละนั่นไงเจมส์ นั่นนะเห็นยัง มึงอ้อมไปตักมึงอ้อมไปตัก
ไปฟังไหนวะ
อันนี้มึงใช่
เราใช่ฟังนี้
เฮ้ยหมุบแล้วไอ้เหี้ย ยัง
เราใช่ฝั่งนี้มีทางไปนะ
เดี๋ยวกูไปเอง
รู้ไปฝั่งนู้น
เฮ้ยเจมส์ เดี๋ยวมันจะให้อะดิ
นี่มันบ่อหรือแอ่ง
อึ่งแดง
เหรอ มันกินได้ไหมเนี่ย
เอ้าถ้าเป็นกระตูนก็กินได้
เหรอ นี่นะ
โอ้จะเอาดิ
<laughs> อึ่งแดงอึ่งแดงในเขาดูหน่อย ไอ้เหี้ยได้ละตัวมา โอ้20 โลได้ไหม
จะกว่ามั้ย
<laughs> ไป บอลได้ไหมแก บอลได้มี เอาไงดีวะเจมส์เชียร์ตอนนี้ ยังไม่ได้สักตัวเลยนะเว้ย
ไอ้ยังไม่ได้ตัวเลย
แล้วเขา ดูไม่ค่อยผิดกันด้วยอะดิ
ผิดแค่
เออ
จับยากเหมือนกันนะ
ไม่หมูนี่ว่าฮะ ฮะ มันไม่ร้องเลยอ่ะ
ได้ร้อนเยอะ
มันไม่ง่ายเหมือนกันนะเพื่อนๆ เฮียเรา เห็นเขาไปจับกันได้เยอะเรานึกว่าง่ายนะ นี่เรายังไม่ได้สักตัวเลยนะเพื่อนๆหรือว่าเราอ่อนไว้เจมส์ คนดูครับ เจอแล้วครับ
ตัวไหนจับตัวไหน เห็นตะขาบอ่ะ
นี่ <laughs> เพื่อนๆ แต่เราเจอแล้วหนึ่งตัวนี่ให้เจมส์
จับดิ
จับตะขาบเหรอ นี่ครับ ไปเร็ว ครับ เสร็จแล้วหนึ่ง <laughs> เห็นไหมเจมส์เราไม่เฟลแล้วใส่กระชังด้วย นี่ครับเพื่อนๆ เป็นไงฝีมือ
เฟลนี้ออก
ไอ้เจมส์มันต้องหาแบบนี้เหรอวะ
ขับบนถนนดีกว่า
ไป
ไม่ใส่นี้เลยเหรอ
ฮะ
ใส่ยามหรือใส่กระชัง
แต่ใส่ในย่ามดิอันนี้ใส่เป็นขวัญกระชังก่อน
รีบใส่มาดิ
โหตัวใหญ่นะครับตัวนี้น่าจะประมาณครึ่งโลได้นะครับเนี่ย
เดี๋ยวก็หม้อหนึ่งนะ
ไป
ใส่น้ำกับหม้อ
ต้มสักหม้อเบอร์30นะเจนนะ เจออีกแล้วเพื่อนๆนี่ไง เจมโชว์ฝีมือดิ มึงอันดับแรกมึงต้องก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าก่อน
นี่ก็ไม่เคยจับเลยอะเดี๋ยว
จับยางนะเว้ย นี่ครับเพื่อนๆ นี่ ตัวที่สองครับสองตัวแล้วครับ นี่ฮะ เห็นปะ นี่ สองตัว
ขอต้มนะวะ
เฮ้ยเผื่อมีอีกเผื่อมีอีก เฮ้ยเจมเราหาผิดวิธีว่ะ
ขับรถนี้ขับรถได้แล้ว
ลุงนี้ขับรถเอาดีว่า แต่น่าจะเติมน้ำมันสัก200อะนะ ไหนอะ นี่ นี่ไงเดี๋ยว <laughs> ไอ้เจมไอ้เส้นมึงตาดีเว้ยเจม
จับดิ
นี่แหละที่มันร้องอ่ะ
เอาไว้
นี่ ตัวที่สามครับ เฮ้ยเจมเราออกแนวเก่งแล้ววะ เฮ้ยมึงหาเจอได้ไงวะเจม นี่ไงเจม นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งเพื่อนๆมับ นี่ตัวหนึ่ง มับ โหเป็นไงสองตัวติด
ถ้าเป็นอย่างนั้นหน้าตามันแปลก
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ๆไปเดือน
ไส้เดือน เนี่ยร้องเนี่ยออสออสเนี่ย ไหนวะ นี่เจม นี่ มับเข้าให้ มับเข้าให้ เฮ้ยเราออกแนวเก่งแล้วว่าเจมนะ
แล้วเอาไปหาไกลเลย
เออ นี่ตัวหนึ่งครับเพื่อนๆ พางอยู่เห็นไหม เนี่ย นี่นะครับ เจ้าอึ่งปากขวดนะครับ เฮ้ยเจม เจอตัวแล้ววะ เนี่ย ได้หลายตัวแล้วนะเนี่ย เอาเรื่องว่ะตอนแรกนึกว่าจะเฟลซะแล้วคลิปนี้ นี่ครับ เขาว่ากันว่าโล350ใช่ป่ะเจม นี่อีกตัวหนึ่งเจม เนี่ย ดี <laughs> เพียบเลยครับเพื่อนๆ เนี่ยดูเนี่ยนี่ตัวหนึ่ง
สองตัว
โอ้นี่สองตัว โหนี่ครับกำลังผสมพันธุ์กันเลย
บาปกรรมอีก
<laughs> เดี๋ยวเราก็เอาไปปล่อย ดูอีกเพื่อมีอีก อยู่ในหญ้าแบบนี้แหละ โอ้ยเจ๊ไอ้เหี้ยตัวนี้เดี๋ยวรุด นี่ตัวหนึ่งเอา เฮ้ยเจมไม่ธรรมดาแล้วเรา มีปะวะ ออกแนวแหวกหญ้าแล้วดิ นี่ตัวหนึ่งเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมครับเจม จัดการ มับ โอ้ หน่อยดูดิได้ตัวไหม เฮ้ยหรือว่าของมึงรั่วปะ
อืม
ดูครับเพื่อนๆ เห็นไหม
เยอะอยู่เว้ย
ได้กี่ตัว
70แล้ว
เหรอ
ไอ้ตัวหลังมันไม่ค่อยบวมเลยวะ
ได้เยอะมากกว่าพ่อมึงอีกมั้งเนี่ย มีอีกป่ะมีอีกป่ะ เดี๋ยวเริ่มนุกกันดิ
เฮ้ยร้องเอาเว้ย
เออ มันจะพรางตัวตามหญ้าตามอะไรพวกนี้ นี่เจอนี่ตัวแล้วครับ นี่ แอบอยู่นะ เขาเห็นหรอกนะเจ๊มาแล้วจัดการ ทำมันอยู่ตรงที่แบบนี้นี่เองนะ โหยสุดยอด มีปะ เดี๋ยวมันต้องมีมันสีมันคล้ายๆที่ดินนี่แหละ ดูเพื่อนๆร้องต่อหน้าต่อตาเลยนะ แต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ยรกมากเลย โอ้ยตรงนี้เราเอาไม่ได้ว่ะเจม
ลบไปดิ
เออ เฮ้ยเนี่ยมันร้อง เอานี่ไงเพื่อนๆเจอตัวนึงแล้วครับ เนี่ยฮะ อุ้ยยุบนะครับ นี่ ฟังดูเพื่อนๆ ทางไหนวะ ทางนี้แหละ เห็นไหม น่าจะอยู่แถวๆนี้ อุ้ยงู ไหนอ่ะ แล้ว ว่าเสียงมันอยู่แถวๆนี้ นี่ครับ อยู่ใต้ต้นขานี่ไงพองอยู่นี่ไง อึ๊บ นี่ฮะแอบอยู่ อึ๊บ พอเขาไม่พองเขาก็เหลือตัวนิดเดียวนะครับเนี่ย <laughs> เราก็ดักฟังอยู่ตั้งนานแอบอยู่ตรงกลางกอเลยนะครับ นี่ฮะเรามีเหยื่อล่ออยู่นะครับ มีนกต่ออึ่งต่อ ยังมีอีก 2-3 ตัวนะครับแถวๆนี้ จะต้องไปดักฟังใหม่ เสียงมันอยู่ตรงหน้าเลยนะ นี่ต้องอยู่แถวๆนี้ วอกวอกนี่ไง นี่ไง จะอยู่แอบอยู่นี่ไงครับ ออกออก นี่ฮะ ได้หลายตัวแล้วเหมือนกันนั้นเนี่ย นี่ครับ ใช้เจ้า เพื่อนๆเขาเป็นนกต่อนะครับ ได้หลายตัวเหมือนกันนะครับเนี่ย20 กว่าตัวนะครับ น่าจะมีอีกสักตัวนึงนะเดี๋ยวเราปล่อยให้เขา ต่อ ร้องต่ออีกทีหนึ่ง เพื่อนๆเสียงอยู่ข้างหลังผมเลยนะ ผมแอบนั่งฟังอยู่นะครับ เนี่ย เสียงไม่ไกลแน่นี่ไง นี่ไง เสียงบอกแล้วเสียงอยู่ไม่ไกล นะครับอึ่งต่อเรายังทำงานได้ผลดีอยู่นะครับ ยังมีตัวอยู่เรื่อยๆนะครับตรงนี้นะฮะ เดี๋ยว ลองนั่งฟังอีกสักพักหนึ่ง นี่นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลา น่าจะประมาณ 3 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ เริ่มตัวเริ่มเงียบๆแล้วนะครับนู่นนะที่ผมต่อไว้นะ อยู่ตรงนู้น ผมนั่งรออยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็คอยนั่งดักฟังนะครับตอนนี้ก็เริ่ม เงียบไปแล้วไม่ค่อยมีร้องแล้วนะครับเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะ เป็นครั้งแรกของผมนะครับที่ได้มาจับอึ่งแบบนี้ ก็สนุกดีเหมือนกันนะครับ เราก็กลับบ้านแล้วนะวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องทำงานต่อนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันดีกว่า ว่าได้กี่ตัวนะครับ นี่ฮะ ผลงานที่ผมจับมาได้นะครับวันนี้ ไม่ธรรมดา สงสัยต้องมาทางนี้แล้วว่ะต้องซื้อไฟหัวสักอันแล้วนะครับ <laughs> โอ้โห นี่ครับ ไม่ว่ายังไงก็ไม่ยอมนะครับ ได้ทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย2 4นับยากว่ะเดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ตัวนะครับ ใช่ไหม เดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ตัว15ตัวครับ <laughs> เอาเรื่องเอาเรื่องได้15ตัวนะเนี่ย ผมไม่ได้ชอบกินนะครับแต่ว่าแม่ผม เขาชอบนะครับเดี๋ยวผมขังไว้ให้แม่ผมนะ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆฝีมือผม แค่นี้ก็เอาแล้วนะครับเราไม่ใช่มือโปรนะครับแค่เซียน เดี๋ยวเอาไปปล่อยขังไว้ก่อนนะครับ